สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ช่องนานาความคิดขอเสนอคลิปที่มีคนถามจากควอร่าว่าทำไมคนต่างชาติถึงชอบเมืองไทย ทำไมพวกเขาถึงไม่ชอบประเทศที่พัฒนาแล้วและสะอาดกว่าในเอเชีย เช่น ประเทศญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ไต้หวัน ฮ่องกง และจีน คราวนี้เรามาลองฟังกันดูค่ะว่าคนต่างชาติแต่ละคนเขาจะคิดยังไงกันบ้างกับเรื่องนี้ มากันที่คอมเมนต์แรกค่ะ ประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่สะอาดที่สุดที่ฉันเคยไปเยือน อาจจะต่ำกว่าสวิตเซอร์แลนด์และนอร์เวย์ แต่อยู่เหนือจีนและฮ่องกง และอยู่เหนืออังกฤษที่ฉันอาศัยอยู่ คอมเมนต์ต่อมา ฉันอาศัยอยู่ในกรุงเทพ ซึ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศ และเป็นเมืองที่พัฒนาแล้ว เช่นเดียวกับเมืองใหญ่อื่นๆในประเทศตะวันตก กรุงเทพมีรถไฟฟ้า รถไฟใต้ดิน และระบบขนส่งมวลชนที่มีประสิทธิภาพ ห้างสรรพสินค้าในกรุงเทพใหญ่โตหรูหราและสวยงามกว่าที่คุณจะพบในประเทศตะวันตกอื่นๆ เมื่อผมนึกถึงประเทศที่ไม่พัฒนา ผมจะนึกถึงลาว กัมพูชา พม่า ฟิลิปปินส์ และอื่นๆ เหล่านี้เป็นตัวอย่างที่ดีของประเทศที่ไม่พัฒนา กรุงเทพในสายตาของฉัน จัดอยู่ในประเภทเดียวกับสหรัฐอเมริกา ฮ่องกง เกาหลีใต้ ตามมาตรฐานการครองชีพที่สะดวกสบาย และโครงสร้างพื้นฐาน หนึ่งในเหตุผลหลักที่ชาวต่างชาติเช่นตัวฉันเองชอบที่จะอยู่อาศัยในประเทศไทยก็เพราะคุณร่ำรวยขึ้น 3 เท่า เพียงแค่อาศัยอยู่ที่นี่ ฉันทำงานหนักให้กับบริษัทข้ามชาติ ดังนั้นฉันจึงได้รับเงินเดือนตามปกติ ในขณะที่อาศัยอยู่ในคอนโดมิเนียมหรูหรา ในราคาเพียง 500 ดอลลาร์ต่อเดือน คุณจะได้ที่พักในราคาที่ถูกกว่ามาก หากคุณเลือก service apartment หลายคนจ่ายค่าเช่าเพียง 200-300 ดอลลาร์ต่อเดือน ฉันไม่ต้องกังวลเรื่องค่างวดรถ เพราะการขนส่งสาธารณะพาฉันไปทุกที่ที่ฉันต้องการจะไปได้อย่างง่ายดาย และถ้าฉันต้องใช้แท็กซี่ ฉันก็สามารถไปทุกที่ที่ต้องการได้ในราคาต่ำกว่า 6 ดอลลาร์ ชีวิตในกรุงเทพประเทศไทยเรียบง่ายและเครียดน้อยกว่าชีวิตประจำวันทั่วไปในลอนดอน นี่เป็นเพียงเหตุผลบางประการที่ชาวต่างชาติจำนวนมากในประเทศไทย เลือกที่จะอาศัยหรือเกษียณอายุที่นี่ และไม่ต้องการกลับไปยังประเทศบ้านเกิดของตน คอมเมนต์ต่อมา ชาวต่างชาติรักประเทศไทยด้วยวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ ผู้คนที่เป็นมิตร และความงามของธรรมชาติอันน่าทึ่ง ประเทศนี้มีชื่อเสียงในด้านสถานบันเทิงยามค่ำคืนที่มีชีวิตชีวา อาหารอร่อย และชายหาดที่มีชื่อเสียงระดับโลก นอกจากนี้ยังเป็นสถานที่ที่ดีเยี่ยมในการสำรวจวัดโบราณและเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แถมยังมีราคาไม่แพงนักเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆในภูมิภาคอย่างญี่ปุ่นหรือเกาหลีใต้ ขณะเดียวกันการมาเยือนประเทศไทยก็มีข้อเสียอยู่บ้าง เช่น ระดับมลพิษที่สูงกว่าประเทศที่พัฒนาแล้วในเอเชียอย่างญี่ปุ่นหรือไต้หวัน แต่สิ่งนี้ดูเหมือนจะไม่สามารถขัดขวางนักท่องเที่ยวไม่ให้กลับมาอีกปีแล้วปีเล่า ท้ายที่สุดแล้วมันขึ้นอยู่กับความชอบส่วนตัว นักเดินทางบางคนชอบประสบการณ์ที่ทันสมัยกว่า ในขณะที่คนอื่นๆ สนุกกับการดื่มด่ำวัฒนธรรมท้องถิ่น ซึ่งสามารถพบได้ทั่วประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมา ฉันคิดว่าประเทศไทยเทียบได้กับไต้หวัน และบางส่วนของจีนมากกว่าประเทศอื่นๆ ที่คุณระบุไว้ ทั้งสามมีอิทธิพลทางธุรกิจและวัฒนธรรมจีนอย่างมาก ประเทศไทยมีงานฝีมือที่ยอดเยี่ยม ผ้าไหมคุณภาพสูง และราชวงศ์ในเทพนิยาย แต่ประเทศไทยก็เป็นเบ้าหลอมเช่นกัน จีนไม่ว่าจะหมายความว่าอย่างไร เพราะจีนมีวัฒนธรรมมากมาย ฮินดู พุทธ อาณานิคม เขมร ลาว พม่า ทำให้อาหารและวัฒนธรรมท้องถิ่นของพวกเขาน่าสนใจทีเดียว ประเทศไทยนับถือศาสนาพุทธในรูปแบบบริสุทธิ์ ดั้งเดิม ซึ่งคล้ายกับบาหลี นอกจากนี้ประเทศไทยไม่เคยตกเป็นอาณานิคม มีความเป็นอิสระและภาคภูมิใจ ค่อนข้างเป็นเนื้อเดียวกัน มีระบบการศึกษาขั้นพื้นฐานที่ครอบคลุมมาก การดูแลสุขภาพที่ดีเยี่ยม และอุตสาหกรรมการบริการที่ดีที่สุดในโลก อันที่จริง รีสอร์ทจำนวนมากที่เพิ่งก่อตั้งในเอเชียและตะวันออกกลาง มีผู้ประกอบการไทยเป็นหัวหอก ที่น่าสนใจก็คืออาหารไทย สถาปัตยกรรมสมัยใหม่ และโครงการภูมิทัศน์ที่ได้รับรางวัล ได้รับการคิดค้นขึ้นใหม่โดยชาวต่างชาติ แต่สอดคล้องกับความเป็นไทย ประเทศไทยมีความพิเศษและลึกลับ ไม่มีใครอดอยากที่นี่ ฉันอยู่ที่นี่มา 15 ปีแล้ว และยังคงแค่ขัดเกลาความเข้าใจประเทศนี้และผู้คนในประเทศนี้ ฉันรู้มากพอที่จะหลีกเลี่ยงพวกเขาและหลีกเลี่ยงความขัดแย้งที่ไม่จำเป็น ความสวยงามทางวัฒนธรรม สภาพอากาศ โครงสร้างพื้นฐานที่ทันสมัย และอาหารที่หลากหลาย และราคาที่ค่อนข้างถูกคือสิ่งที่ดึงดูดให้ผู้คนกลับมาหรือเข้าพักต่อ คอมเมนต์ต่อมา ชาวต่างชาติชื่นชอบประเทศไทยในด้านวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ ผู้คนที่เป็นมิตร และธรรมชาติที่สวยงามน่าทึ่ง ประเทศนี้ขึ้นชื่อเรื่องสถานบันเทิงยามค่ำคืนที่มีชีวิตชีวา อาหารอร่อย และชายหาดที่มีชื่อเสียงระดับโลก นอกจากนี้ยังเป็นสถานที่ที่เหมาะสำหรับการสำรวจวัดวาอารามโบราณ และเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นอกจากนี้ยังมีราคาไม่แพงนักเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆในภูมิภาค เช่น ญี่ปุ่นหรือเกาหลีใต้ ในขณะเดียวกันก็มีข้อเสียบางประการที่มาพร้อมกับการเยือนประเทศไทย เช่น ระดับมลพิษที่สูงกว่าประเทศที่พัฒนาแล้วในเอเชียอย่างญี่ปุ่นหรือไต้หวัน อย่างไรก็ตามสิ่งนี้ ดูจะไม่เป็นอุปสรรคต่อนักท่องเที่ยวจากการกลับมาปีแล้วปีเล่า สุดท้ายก็ขึ้นอยู่กับความชอบส่วนบุคคล นักเดินทางบางคนชอบประสบการณ์ที่ทันสมัยกว่า ในขณะที่บางคนชอบดื่มด่ำกับวัฒนธรรมท้องถิ่น ซึ่งสามารถพบได้ทั่วประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมา มันเหมือนกับการถามว่าทำไมคนถึงชอบสเปนมากกว่าฮอลแลนด์ แทนที่จะถามว่าทำไมคนถึงชอบสเปนมากกว่าโปรตุเกส ประเทศไทยถือเป็นภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ดังนั้น ภูมิอากาศจึงเอื้ออำนวยมากกว่า ผู้คนจำนวนมากเดินทางไปยังสภาพอากาศที่อบอุ่นขึ้นโดยทั่วไป อย่างไรก็ตามเมื่อเปรียบเทียบประเทศไทยกับประเทศใดๆในโลก เหตุผลอันดับหนึ่ง ผมเชื่อว่าหลังจากการเดินทางมาแล้วกว่า 20 ประเทศ เป็นเพราะประเทศไทยให้ความสำคัญกับการท่องเที่ยว ประมาณ 10-20% ของ GDP มาจากการท่องเที่ยว และพวกเขาก็ยังมีกองกำลังตำรวจท่องเที่ยว เมื่อประเทศหนึ่งลงทุนทรัพยากร และกำลังคนเพื่อให้แน่ใจว่าคุณมีช่วงเวลาที่ดี คุณก็จะมีช่วงเวลาที่ดีและบอกต่อเพื่อนๆของคุณ คอมเมนต์ต่อมา 1. ฉันเคยอยู่ประเทศไทย ฉันคิดว่าชายหาดและภูมิทัศน์ของประเทศไทยสวยงามมาก และเหตุผลที่สำคัญกว่านั้น ว่าทำไมฉันถึงชอบประเทศไทย ผู้คนน่ารักและเป็นมิตรมาก ผู้คนส่วนใหญ่ยิ้มแย้มไม่ว่าพ่อค้าแม่ค้าหรือเจ้าของร้าน ฉันพบความสุขจากพวกเขา 2. เหตุผลที่ 2 คือเงิน ราคาอาหาร โดยเฉพาะผลไม้สดราคาถูกมาก ฉันอยากไปประเทศไทยอีกครั้ง และอยากทานผลไม้ สำหรับประเทศอื่นๆ เช่นปักกิ่ง ฮ่องกง ญี่ปุ่น จังหวะชีวิตเร็วมาก ทุกคนยุ่งอยู่กับวิธีการหาเงิน คอมเมนต์ต่อมา เมืองอย่างกรุงเทพมีทุกสิ่งที่คุณต้องการ เครือข่ายโครงสร้างพื้นฐานและระบบขนส่งที่สะดวกสบาย ผู้คนที่ดี ห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ และตลาด อาหาร ความสนุกสนาน วัฒนธรรมและประเพณี มีอะไรให้ดูและทำมากมาย และทั้งหมดนี้ราคาไม่แพง ประเทศไทยดูแลพื้นที่สาธารณะและให้ความสำคัญกับสุขภาพและความสะอาด ดังนั้นในกรณีนั้นก็ไม่เลวเช่นกัน Amazing Thailand และธรรมชาติก็สมบูรณ์ในทุกด้านจริงๆ เลยกลายเป็นบ้านของฉัน คอมเมนต์ต่อมา ฉันเลือกเกษียณอายุในกรุงเทพ เพราะมันไม่แพงมาก และฉันรักภูมิอากาศและสถาปัตยกรรมของประเทศไทย และผู้คนส่วนใหญ่ ฉันอาศัยอยู่ใกล้กับหมู่บ้านมุสลิมในสิ่งที่ฉันเรียกว่าเมืองเล็กๆในกรุงเทพ ฉันมีเงินบำนาญเล็กน้อย 456 ดอลลาร์ต่อเดือน และเพียงพอสำหรับการประหยัดเงินในแต่ละเดือน ค่าเช่าสาธารณูปโภค ค่าอินเทอร์เน็ต คุณสามารถอยู่และประหยัดได้ 15 ดอลลาร์ต่อวันที่นี่ได้ ไม่คิดว่าจะทำแบบนั้นในเมืองไหนก็ได้ ในประเทศที่เรียกว่าสะอาดและพัฒนาแล้ว อย่างไรก็ตาม ฉันอาศัยอยู่ที่ประเทศจีนประมาณ 17 ปี นั่นเป็นประเทศที่สกปรกมาก มากันที่คอมเมนต์สุดท้ายค่ะ คำตอบที่ซื่อสัตย์ของฉัน 1. คนไทยมีอาหารที่อร่อยที่สุดในโลก 2. คนไทยให้การต้อนรับดีกว่าประเทศใดๆที่คุณกำลังกล่าวถึง ก็จบกันไปแล้วนะคะ ที่มีคนต่างชาติถามว่าทำไมคนต่างชาติถึงชอบเมืองไทย ทำไมพวกเขาถึงไม่ชอบประเทศที่พัฒนาแล้วและสะอาดกว่าในเอเชีย เช่น ประเทศญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ไต้หวัน ฮ่องกง และจีน ไม่ทราบว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับประเด็นนี้ ถ้าชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์กันด้วยนะคะ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามช่องนานาความคิดด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ